ใส่น้ำพริกที่ เคที่ ทานกาแฟกับสมปองนะคะ เค้ก เค้กอะไรนะละเอียดปอง ละเอียดปอง เราภาษาไทยจะบอกว่า เค้กแอปเปิ้ล เค้กแอปเปิ้ลค่ะละเอียดปองนะคะยังไงไม่รู้นะคะสมปองทำ เริ่มต้นนะคะ ก็เค้กนะคะ เค้กเห็ดตุ๊กแกนะคะ นี่เห็ดตุ๊กแก บ้านเราก็เรียกเห็ดขอนตุ๊กแกเห็ดขอนนะเห็ดตีนตุ๊กแกค่ะ โอเค นี้เรามา ชมกันอันนี้คือของสามีอันนี้คือของสมปอง เริ่มต้นด้วย กะทินะคะ ใส่กะทิลงไป แล้วก็ น้ำพริกแกงกะทินะคะ โอเค เร่งไฟนิดนึง โอเค นี่จ้ะ เสร็จแล้วก็ เย็บ จะมีกะทิแห้ง ใส่โรยลงไปด้วยจ้ะให้ความเข้มข้น เพราะว่ากะทิกล่องที่นี่เขาจะ มีน้ำเยอะ นี่จ้ะ เพราะว่าสมปองทำแกงกะทิจะทำน้ำ ไม่ให้แดงจัดเป็นน้ำที่ว่าขาวๆจะอร่อยจะอมเขาเรียกอมกะทิอ่ะน้ำอมกะทิ จะอร่อย พอนั่นเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ จะเอาเห็ดลงเลย เพราะเนื้อเราทำสุกไปแล้วนี่เราจะเอาเห็ดลง ไปผัดในน้ำพริก นี่จ้ะ อันนี้อาหารบ้านนอกเราเนาะ นี่จ้ะ ลงไปผัดเลยค่ะ แล้วน้ำพริกกับกะทิก็จะไปอมอยู่ในเห็ด นี่จ้ะ ทีนี้เราก็เอาเนื้อลงค่ะ เนื้อย่างหั่นเสร็จซอยเสร็จเอาลงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาอันนี้จะเป็น กะทิครีม นี่จ้ะ ใส่ไปเลยจะได้น้ำกะทิข้นๆ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลปี๊บนะจะใช้น้ำตาลปี๊บทำกับข้าวเพราะรสชาติจะอร่อยเข้มข้นดีจ้ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็นิดนึงก็คือ คนอร์ ของที่นี่ค่ะจะเป็นของเนื้อค่ะใส่หน่อยเดียวพอ ทีนี้เราก็จะคนให้เข้ากัน อร่อยค่ะเพราะว่าแกงเห็ดตุ๊กแกใส่เนื้อย่างบางทีก็ใส่กุ้งเนี่ยค่ะใส่กุ้งสดก็ได้ ทีนี้วันนี้สมปองอยากทำเมนูแบบใส่เนื้อย่างคิดถึงบ้านเราสมัยก่อนเนาะ เนี่ยแกงน้ำกะทิคลุกคลิกโอ้ย ทำอาหารไม่ปิดเส้นผมเส้นผมจะลงในอาหาร นี่จ้ะ เมนู เนื้อย่างแกง เห็ด ตุ๊กแก เห็ดตุ๊กแกแกงเนื้อย่างก็ได้นะ เรียกง่ายๆนี่จ้ะ ปึ๊บ น้ำเราก็จะเอาเป็นน้ำร้อนที่เดือดเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ต้องใช้เยอะ อันนี้ก็คือ ของสามีก็จะเป็น เมนูของสามีก็คือ ฮอทดอก ฮอทดอกของเขาจะเป็นของตอมเปจะเป็นฮอทดอกจะอร่อย ถ้าบ้านเราก็จะเป็นแบบ กรอบๆเดี๋ยวฮอทดอกบ้านเราจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ KP CP CP ถ้าเป็นบ้านเราก็คือของ CP นี่ค่ะ นี่จ้ะ เนี่ยฮอทดอกของฝรั่งเศส จะเป็นของตอมเป แต่ส่วนมากจะกินแต่ของตอมเปอะจ้ะ ก็จะเน้นซื้อแต่ตอมเปมาไว้ให้ ตอนนี้ ปึ๊บนี่หอมแล้วหอมแล้วฉุนแล้ว ตอนนี้กะทิก็จะอมเข้าไปในเนื้อเห็ด เนี่ย และเนื้อที่เราย่างเสร็จเขาก็จะดูดเอาน้ำกะทิเข้าไปอมอยู่ในเนื้อของเขา เนื้อย่างเพราะน้ำเขาจะแห้งหมดเนาะเขาก็จะมาดูดกะทิกับน้ำพริกเข้าไป แล้วก็เห็ดที่เราตากแห้งแล้วเราแช่น้ำแล้วเราก็เอามาแกงเขาก็จะดูดกะทิกับน้ำพริกเข้าไป จะอร่อยมากค่ะ เมนูนี้ส่วนมากสมัยก่อนอยู่บ้านที่จันทบุรีคุณแม่จะชอบทำกินบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเราบ้านสวนเนาะมันก็ จะมีพวกกุ้ง เนื้อนานๆจะได้กินสักครั้งหนึ่งจะมีแต่อาหารทะเลเยอะ จะเป็นของที่หาได้ง่าย อันนี้เราได้น้ำร้อนแล้ว เติมนิดนึง นี่จ้ะ จะไม่ใส่น้ำเยอะค่ะเพราะว่าจะให้กินอมกะทิค่ะ นี่จ้ะ อร่อยนะคะลองทำกินดูนะคะสูตรนี้จะอร่อยค่ะแต่ทำน้ำกะทิข้นๆแล้วจะไม่ให้หวานมาก แล้วก็ เดาะน้ำปลานิดนึงนี่น้ำปลาทิพรสใส่เข้าไปนิดนึง โอเค แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนี่คือของสมปอง เนื้อย่างแกงเห็ดตีนตุ๊กแก เสียงดังไม่ได้เตรียมพร้อมไว้เนาะ <laughs> โอเค อันนี้ ใส่ถ้วย ต้องเรียกว่าใส่กะละมังใหญ่ <laughs> นี่จ้า ใส่กะละมังร้อนๆเสร็จเราก็โรยด้วยมะกรูดนี่จ้ะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็กินใส่พริก มีพริกแดงซอยเนาะ แต่สมปองไม่ได้เอาขึ้นมาก็เลยเอาแค่นี้แล้วกัน แค่ใบมะกรูดนี่จ้ะ แล้วทีนี้ก็หันไปเมนูของคุณสามี ของคุณสามีก็ได้แล้ว เราก็จะเอาฮอทดอกนั้นลงเข้าไป แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดู โอเค นี่คือเมนูที่ว่ากลับมาแล้วทำกันง่ายๆด่วนๆ ของคุณสามี เราต้องชิมดูก่อนเนาะ ร้อน โอเค เสร็จแล้ว ต้ม ถ้าบ้านเราก็จะเรียกกันมักกะโรนีเนาะ เอาเกลือใส่ในน้ำต้มนิดนึง โอเค อีกพักหนึ่งใช้ได้ ก็จะเสร็จ โอเค เสร็จปุ๊บ นี่ เราก็จะเอาฮอทดอกลงในน้ำปุ๊บ นี่จ้ะ ทิ้งไว้ประมาณอึดใจหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะขึ้นใส่ถ้วยใส่ชาม โอเค เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวใส่ชามเสร็จ ใส่จานเสร็จ ขึ้นโต๊ะ เดี๋ยวจับอีกภาพหนึ่งให้ นี่ เอาภาพเมนูหอมหวนชวนกินมาฝากก่อน เห็ดตุ๊กแกใส่แกงกะทิเนื้อย่างค่ะ อร่อยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคน อาหารมื้อเที่ยงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายภาพก่อนเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ เก็บภาพสวยๆมาฝากไว้ก่อน อันนี้ แกงเนื้อใส่เห็ดตุ๊กแกค่ะ ถ้าบ้านภาษาบ้านเราก็จะเรียกเห็ดตีนตุ๊กแกนะคะ อันนี้คือมักกะโรนีกับไส้กรอกนะคะ คือฮอทดอกค่ะ มาชมกันนะคะ ได้มาทานด้วยกันค่ะ โอเคนะคะ พักไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ